พี่ชื่อนรดาแซ่กวยค่ะ ปีนี้ 47 ภูมิแพ้ค่ะ ปกติพี่เป็นไซนัสอยู่ แล้วก็ follow ที่โรงพยาบาลอื่นอยู่ค่ะ เสร็จแล้วมาทางนี้มี ประกันสังคมใช้ร่วมกับประกันชีวิตได้ อ่ะก็เลยเข้ามาหาก็มีคนจัดมาให้ว่าโอเค หาหมอขวัญชัยละกัน ก็ดูแลกันมาพี่ภูมิแพ้ถ้าเป็นเยอะๆคือ คันตา น้ำมูกใสไหลคือ ถ้าเยอะๆเลยก็คือขึ้นเป็นไซนัสเลย หมอบอกว่าภูมิแพ้เนี่ยยังไงมันก็รักษาไม่หาย แล้วก็ตัวพี่เองเคยทำ skin test มาแล้ว มันก็ไม่ได้แพ้อะไรอย่างเป็นเรื่องเป็นราวในการจะหลีกเลี่ยงได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่คุณหมอแนะนำก็คือให้ดูแลตัวเอง สิ่งเร้าอย่างพวกฝุ่นควันหรือว่าละอองเกสรดอกไม้อย่างเงี้ยก็ให้ล้างจมูกแล้วก็พ่นยา happy กับหมอขวัญชัยนะคะ คือหมอเป็นคนที่ดูแลดี ค่อนข้างใส่ใจคนไข้เยอะๆเลยแหละ แกไม่ได้ปฏิบัติกับเราในฐานะคนไข้ คือไม่ได้ดูแลเราในเคสที่เราเป็นคนไข้แล้วดูแลอย่างดี แกปฏิบัติดีกับทุกคน พี่เคยเป็นคนไข้ admit ที่นี่ นะคะ แล้วก็วอร์ด พยาบาลในวอร์ดเขาก็ยังชมว่าคุณหมอขวัญชัย น่ารัก ไม่เคยดุ คนไข้ดูแลคนไข้ดี คือแม้แต่พยาบาลเองแม้แต่พยาบาลประจำวอร์ดก็ยังชมอะค่ะ น้องน้องหน้าห้องคุณหมอขวัญชัยโอเคค่ะ น้องก็จะดูแล ก็เรียกว่าหากันมานานจนจำหน้ากันได้ เจอหน้าก็ทักกันได้อะค่ะ